วันนี้ครับเราจะมานำเสนอในส่วนของ AURA SYNC นะฮะจากทาง ASUS กับ Computer Set ราคากว่า หนึ่งแสน บาทครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเริ่มต้นจากตัว AURA ก่อน ตัว AURA ของ ASUS เริ่มมีเข้ามานะครับ มันคือแสงไฟแบบ อาร์ จี บี นะครับ เริ่มแรกก็อาจจะมาจากตัว Motherboard ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีการปรับลูกเล่นแสงไฟในรูปแบบของ อาร์ จี บี ในส่วนของ Sync หรือว่าตัวสล็อตต่างๆนะฮะ มีแสงไฟโชว์ และต่อมาก็มีการพัฒนาเป็นรูปแบบของ AURA SYNC คือสามารถ sync กับอุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นของ ASUS ได้ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Gaming Keyboard Gaming Mouse นะฮะ หรือแม้แต่ตัว Graphic Card นะฮะ สามารถ sync ร่วมกับ Motherboard ได้นะ ซึ่งตอนเนี้ยทั้งเซตทาง ASUS ก็ให้เรามาทดสอบแล้วก็ให้นำมารีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ให้ได้ชมกันนะฮะ เราขอมาทั้งเซตเลย ที่เราบอกว่าหลักแสนคือเราหมายถึงรวมทั้งหมดเลยนะ รวมของจอด้วยนะฮะ หูฟังตัวใหม่ แล้วก็คีย์บอร์ด เมาส์ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ภายในเครื่องทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูว่าฮาร์ดแวร์แต่ละส่วนมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นมาดูในส่วนของ gaming หลายๆคนเดี๋ยวต้องมีถามแน่นอนพี่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนั้นราคาเท่าไหร่ ผมจะไล่ให้ดูก่อนเลยเรื่องของราคานะฮะ เอาจากหูฟังก่อน ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ทาง ASUS บอกว่าเราไม่ใช่เจ้าแรกที่ได้รีวิว <laughs> จริงๆมีหลายเจ้าที่รีวิวไปแล้ว แต่ว่าเป็นของใหม่ล่าสุด Centurion นะฮะ Centurion Gaming Headset ตัวนี้มีไฮไลท์ตรงไหน เดี๋ยวเรามาพูดถึงนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นตัวใหม่ เราจะไม่ได้ลงลึกในส่วนของรีวิวนะฮะ อย่างที่บอกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ AURA SYNC แต่ตอนเนี้ยเราก็มาพูดถึงภาพรวมของ Computer Set จาก ASUS ก่อน ตัวนี้มีการปรับมีตัว control ครับ ให้ปรับได้ รูปแบบเชื่อมต่อสายเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งจะมีส่วนของ speaker ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่สามารถต่อออกลำโพงได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นหูฟังนะฮะ ทีนี้มาดูตัว control ครับ นี่ก็สามารถปรับได้เลยนะฮะ แต่ไฮไลท์ของเขาจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ตัวสเปกตรัมตัวนี้ฮะ ก็จะเป็นโหมดฟีเจอร์นะฮะในการปรับสำหรับการเล่นเกมในโหมดต่างๆนะฮะ ก็จะมี สี่ โหมดด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นในส่วนของตัว Racing นะครับ Action หรือ อาร์ พี จี นะฮะ ด้านบนตรงนี้ แล้วก็แบบฟังเสียงเท้าสำหรับคนที่เล่นเกม เอฟ พี เอส นะฮะ แล้วก็เสียงปืนนะฮะ นี่ก็คือ สี่ โหมด อันนี้คือ ทำให้ได้ยินเสียงชัดมากขึ้นนะฮะในการเล่นเกมนะฮะลืมบอกไปครับตัวนี้เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง แท้นะครับสำหรับการใช้งานนะฮะทั้งหูฟังแล้วก็ส่วนของ speaker ก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะฮะเป็น speaker หรือว่าหูฟังนะฮะเราเลือกใช้ตรงนี้อยู่นี่ก็นี่เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะฮะเนี่ยครับสามารถปรับส่วนของแสงไฟได้ตรงนี้คือ lighting นะฮะนี่ก็จะเกี่ยวกับไฟของหูฟังนะครับ จะเป็นแบบ fade นี่สังเกตตรงนี้นะครับ ตอนนี้มัน fade อยู่ ถ้าแบบนี้ก็เป็นแบบ steady ก็คือค้างไว้นิ่งๆนะเป็นโลโก้ของ อาร์ โอ จี แล้วก็ในส่วนของไมค์ครับ ตรงนี้จะเป็นไมค์แบบ built-in ด้วยอยู่ข้างใน แต่ว่าตัวหูฟังเขาก็จะมีแถมไมค์มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะทั้งแบบหูฟังหรือว่าเป็นแบบ speaker ตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆนะครับสามารถปรับทิศทางเสียงได้ว่าเอ้ยจะให้เสียงนี้ดังเบายังไงบ้างนะฮะ side rear หรือว่า front นะครับ ว่าจะให้เสียงเบาดังนะฮะ อันนี้ก็คือส่วนของตัว control แบบคร่าวๆนะฮะของหูฟัง Centurion เจ็ดจุดหนึ่ง ครับนะฮะในส่วนของคีย์บอร์ด gaming นะฮะในชื่อ อาร์ โอ จี Claymore Core นะฮะเป็น gaming คีย์บอร์ดจากทาง ASUS ตัวใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ที่เราได้มาเป็น Blue Switch นะฮะอ่าก็ใครที่ชอบเสียงดังๆ สอง step ในการกดนะฮะก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ เป็น อาร์ โอ จี Mouse ครับ Sparta นี่เป็น gaming ตัวใหม่เหมือนกันนะเขาก็จัดเซตมาให้ แล้วก็เป็นแผ่นรองเมาส์แบบเต็มโต๊ะเลย นี่เรียกได้ว่าล้นเลยนะฮะ คือพอดีผมเอาเคสขึ้นมาตั้งโชว์ก็ทำให้ล้นไปด้านข้างนะฮะ แล้วก็ตัวมอนิเตอร์ครับ ตัวนี้เป็นอืม Swift พี จี สองเจ็ดเก้า คิว นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ เราเช็คราคามาเรียบร้อย ก็มาไล่ราคากันเลยนะฮะ ตัวเมาส์ประมาณ หกพัน คีย์บอร์ด หกพัน ตัวนี้ เจ็ดพัน อันนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน รวมไว้นะครับ ทำไมทั้งเซตถึงราคาหลักแสน อันนี้ผมว่าแค่ gaming set กับตัวมอนิเตอร์ก็น่าจะประมาณสัก ห้าหมื่น แล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัว Computer บ้างนะฮะ Power by ASUS ก็คือทั้งเซตเนี่ยเป็นของ ASUS นะฮะ รวมถึงตัว Gaming Hardware Monitor ต่างๆด้วย ก็สำหรับเริ่มจากตัวบอร์ดก่อนเลยนะครับ เป็น แซด สองเจ็ดศูนย์ Maximus ไนน์ Hero นะครับ เป็นบอร์ดแบบ เอ ที เอ็กซ์ มาตรฐานนะฮะ แน่นอนว่าเป็นชิปเซ็ต แซด สองเจ็ดศูนย์ นั่นเอง สำหรับตัวนี้ก็รองรับส่วนของ AURA นะฮะ ซึ่งหากใครที่ซื้อสินค้าของ ASUS แล้วอยากรู้ว่า เฮ้ย ตัวนี้รองรับ AURA ไหม แสงไฟ อาร์ จี บี ไหม ก็ดูจากโลโก้เขาได้นะครับ เขาจะมีโลโก้ของเขาอยู่เนี่ยเป็น AURA อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็มีโลโก้แบบ AURA SYNC นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่า เฮ้ย AURA SYNC ใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ต่อมาตัวบอร์ดราคา หมื่นสองพัน นะครับ โดยประมาณอันนี้ผมเช็คแบบตีตัวเลขกลมๆเลยนะ หมื่นสองพัน ข้ามมาที่ตัวกราฟิกการ์ดเป็น Strix หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะฮะ ก็ลองรวมกันก่อนนะฮะ แต่ผมว่าตอนนี้ก็เกือบเกือบแตะแสนแล้ว ส่วนของแรมครับเป็น Avexir อาร์ โอ จี Impact นะฮะ ก็คือเป็นรุ่นสำหรับ อาร์ โอ จี โดยเฉพาะ คือไม่ใช่ว่าสำหรับใช้แต่แต่กับเครื่อง ASUS นะ แต่ว่าเป็น อาร์ โอ จี Series ก็คือมีโทนหรือว่าดีไซน์เข้ากับตัว อาร์ โอ จี นะฮะ ก็คือมีโลโก้ อาร์ โอ จี บนตัวแรมนั่นเองนะฮะ เป็นของ Avexir มีไฟครับ อ่า ต่อมาก็ตัวเคสเลยแล้วกัน ตัวเคสเป็น Cooler Master นะครับ อ่ะ ข้ามไปกลับไปที่ Avexir ก่อน แรมผมเช็คราคามาประมาณตัวเนี้ยทั้งหมด สามสิบสอง กิก ก็คือ แปดคูณสี่ แต่จริงๆตัวแพ็กเกจมันจะเป็นชุดหนึ่งจะเป็น แปดคูณสอง ก็คือเป็น สอง ชุดทั้งหมด สามสิบสอง กิกนะครับ ราคาก็ทั้ง สอง ชุดอะรวมแล้วประมาณหมื่นเศษๆนะฮะ ก็ผมตีไว้หมื่นหนึ่งง่ายๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเคส ตัวนี้เป็นตัวใหม่ Master Case Maker ไฟว์ T นะครับ อ่า Maker ไฟว์ T รุ่นก่อนหน้าก็คือ Maker ไฟว์ ปกติราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่า ผมว่าตัวนี้ก็อาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อย ผมตีไว้ แปดพัน แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว Cooler Master ตัวนี้เป็น Master Liquid Pro สองสี่ศูนย์ นะครับ ราคาผมตีไว้สักเอาถูกๆ ไม่ไม่ไม่ต้องเกินก็คือ สามพัน สามถึงสี่พัน นะฮะ แล้วก็ อืม power จริงๆไม่ต้องไปนับ เพราะว่าตัวที่เขาใส่มา มันเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ราคาจะสูงมาก จริงๆก็คงไม่ต้องใช้ถึงขนาดนี้ เพราะเดี๋ยวนี้ System ไม่ได้กินสเปคหนักขนาดนั้นนะครับ เนี่ยคร่าวๆที่ผมพูดไปทั้งหมด ยังไม่รวมตัว เอส เอส ดี นะฮะ ตัว power หรือว่าตัว ฮาร์ดดิสก์อื่นๆนะที่ติดมาในเครื่อง ผมว่าน่าจะเหยียบแสนแล้วนะฮะ อันนี้คือเซต System ที่เรานำมาเสนอ ส่วน ซี พี ยู ไม่ได้เน้นมากครับเครื่องนี้เขาเป็นเครื่องสำหรับ demo โชว์ในงานอีเวนต์ต่างๆนะ ซี พี ยู เขาใส่เป็น ไอ สาม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่พัน โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าตัว ASUS Sync ใช้กับอะไรได้บ้าง เอาง่ายๆเลย ผมจำได้ไม่หมดหรอก เพราะว่า ASUS มีสินค้ามากมาย คุณเปิดเข้าเว็บ ASUS ครับ จะมีรายละเอียดของ AURA ทั้งหมดว่าตัวไหนรองรับ AURA SYNC บ้าง ตัวไหนมี AURA บ้างนะฮะ เขาจะ list มาเลยทั้ง Motherboard Graphic Card Gaming ทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราเปิดอยู่ตอนเนี้ยเขาจะ list ว่า Motherboard ตัวไหนรองรับตั้งแต่ อาร์ โอ จี ยันรุ่นเล็กสุดนะ ที่ผมลากลงมาดูเนี่ย บี หนึ่งห้าศูนย์ ก็มีนะครับ เป็น AURA นะฮะ เก้าเจ็ดศูนย์ ก็มีนะครับ ตัว เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะฮะ ก็คือมีทั้ง เอ เอ็ม ดี และ Intel แหละ กราฟิกการ์ดก็เช่นกันนะฮะ มีตั้งแต่ สี่หกศูนย์ ก็มี แล้วก็ตัว Strix ทั้งหมดนะฮะ ที่เป็น อาร์ โอ จี แล็ปท็อปก็รองรับ AURA Desktop ก็เช่นกันนะฮะ อันนี้คือในส่วนของ AURA นะ คีย์บอร์ดก็จะมี สอง รุ่นครับตัว Claymore แล้วก็ตัว Claymore Core ตัวนี้นะฮะ เมาส์ อาร์ โอ จี Sparta ตัวนี้ครับ ใน list เขาไม่มีหูฟังนะฮะ แสดงว่าตัว Centurion เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้รองรับ AURA นะก็คือมีแสงไฟสีแดงอย่างนี้แหละที่โชว์อยู่ แล้วปรับ step ได้ สอง แบบ AURA Sync เลยแล้วกัน เมื่อสักครู่ที่เราให้ดูคือเมนบอร์ดหรือว่าฮาร์ดแวร์อื่นๆที่รองรับในส่วนของ AURA ต่อมาเรามาดูว่า โอ้ไอเนี้ยน่าสนใจด้านล่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อน อันนี้คือทั้งหมดนะครับที่รองรับ AURA Sync นะครับ ก็จริงๆ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง ใครที่สนใจจริงๆก็มาดูครับ รุ่นมันเยอะมาก ทีนี้อย่างที่บอกด้านล่างครับ คืออะไร มันคือการร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆนะฮะที่สามารถใช้ร่วมกับ AURA Sync จากทาง ASUS ได้ เพื่อนๆมาดู list ได้เลยนะฮะเราไล่ไปตั้งแต่เคสเลยก็จะมีแบรนด์ของ InWin ซึ่งก็แล้วแต่รุ่นนะครับ มี Pantech ก็มี เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Deepcool Bitfenix นะฮะ ก็มาไล่ดูครับแล้วก็มีพวกสายไฟ แอล อี ดี ต่างๆ ก็แต่ละแบรนด์ก็มีการสามารถใช้ร่วมกับ AURA Sync ได้นะฮะ นี่พัดลมครับ รวมถึงบล็อกด้วย แรมด้วยนะฮะ มีจาก Gale Zotac แล้วก็ G-Skill นะฮะ ตัวใหม่ที่เป็น อาร์ จี บี นะของ G-Skill ก็รองรับกับตัว AURA Sync ของ ASUS ด้วย นี่ Zotac หลายๆ คนไม่คุ้นชื่อนี้ ผมก็ไม่เคยคุ้น แต่ผมไปดูเว็บเขาแล้ว เป็นเว็บที่สำหรับการตกแต่ง Computer โดยเฉพาะเป็นแบรนด์นะฮะที่สำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งหรือว่าการ mod Computer ลองเข้าไปดูครับกับ Zotac นะฮะอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจ ก็นี้ในส่วนของการเช็ครุ่นต่างๆนะครับของ AURA Sync ว่าเฮ้ยตัวไหนรองรับกับ AURA Sync ของ ASUS บ้างนะฮะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูก่อนนะฮะหากต้องการที่จะเซตแบบ AURA Sync จริงๆ ทีนี้เรามาดูกันว่า AURA Sync มันเจ๋งยังไงนะครับสำหรับ AURA Sync ก็ตามชื่อเลยครับ มันเป็นการใช้งานร่วมกันของฮาร์ดแวร์ทั้งหมดอ่ะสำหรับตัว AURA นะครับก็จะมีซอฟต์แวร์ของเขานะฮะอันนี้ก็คือหน้าตาใช้ง่ายมากครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย จะสังเกตว่าตรงเนี้ยก็จะมีการ on off คือหมายความว่าหากเราติดตั้งตัวฮาร์ดแวร์ที่สามารถ sync ร่วมกันได้นะฮะก็จะสามารถเปิดปิดได้ ในส่วนของ AURA Sync นะฮะเป็นการ sync อุปกรณ์ทั้งหมด โหมดต่างๆมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โหมดด้วยกัน เรามาไล่ดูทีละโหมดดีกว่า Static ก็คือแบบปกตินะครับ กด Apply ก่อนนี่อาจจะสังเกตเป็นสีเขียวเพราะว่าเราเซตไว้สีเขียวทั้งหมด สมมุติเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอะ แล้วก็กดตรงนี้ได้นะครับ มันจะ sync all ปึ๊บ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สวยงามมาก จะมีแค่ <laughs> sync ของ Cooler Master นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ก็สำหรับแรมตัว อาร์ โอ จี ของ Avexer ตัวนี้ก็ไม่ได้รองรับ AURA SYNC นะฮะ ก็หากเราเปลี่ยนสีต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้ sync ร่วมกัน ก็ยังคงสีแดงแบบนี้แหละนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเป็นตัว G-Skill อาร์ จี บี นี่แจ่มมากนะครับ โอเค เรามาดู breathing ก็คือเหมือนอารมณ์ลมหายใจนี่แหละ ลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินบ้าง apply นะฮะ สังเกตมันจะค่อยๆ fade out fade in นะฮะ อันนี้มันยังเป็นเฉพาะตัว ไอ โอ นะฮะ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น Armor ครอบ ทีนี้เราจะ sync ทั้งหมดก็กดครับ คือหากใครจะเลือกเปลี่ยนก็ได้นะครับ สมมุติอ่ะผมเปลี่ยน วี จี เอ เป็นสีแดงแล้วกันปึ๊บ อ่า นี่คือ วี จี เอ ก็เป็นสีแดงแล้ว มาดู strip strip นี่คือสาย แอล อี ดี นะครับ ทาง ASUS เขาติดไว้รอบขอบตรงนี้ เรามาเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันปึ๊บ อ่า นี่ฮะ ก็เป็นสีเขียวแล้ว เมาส์ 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 สีอะไรดี เอาสีม่วงปึ๊บ อ่า เปลี่ยนละ นี่เป็นสีม่วง มันก็จะ fade breathing breathing นะฮะ โอเค กลับมาที่ color cycle ก็คือการวนลูป ตรงนี้จะเซตอะไรไม่ได้เลย มันจะวนลูปอัตโนมัติ ตามสีทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะ มันจะ sync กัน ถือว่าซอฟต์แวร์ก็ค่อนข้างเสถียรนะ ที่ผมใช้ปุ๊บกดมันก็ detect ทันที ถือว่าโอเคครับ มาดู rainbow บ้าง ก็ fade แบบแต่ละสีนะครับ fade ไปเรื่อยๆ สามารถเลือกได้นะฮะ เป็นแบบนี้ก็ได้ว่าจะให้ fade สีไหนถึงสีไหนนะครับ อันนี้ก็จากม่วงถึงเขียว แล้วก็จะวนกลับไปที่ม่วงเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้คร่าวๆ มาดู Comet อันนี้แบบอารมณ์แบบกระพริบกระพริบปึ๊บ นี่ฮะ คือการกระพริบของเขาคือมันจะไล่ step ไปนะ เนี่ย ถ้าสังเกตก็คือเมนบอร์ด คีย์บอร์ด เมาส์ วี จี เอ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ไล่จากไหนไปไหนนะ ก็สลับกันเอา ช้าหรือเร็วนะครับ เช่นกันในส่วนของสีก็ปรับเลือกได้เป็นแบบ gradient ก็คือไล่เฉดไปหรือว่าเลือกโฟกัสไปแต่ละสีเลยเฮ้ย อันนี้เป็นสีนั้นสีนี้นะฮะ ได้หมด ถือว่าลูกเล่นไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะ ใช้งานง่าย ก็ต่อมาในส่วนของ Flash and Dash นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับ Comet แต่ว่าข้อแตกต่างมันจะอยู่ที่มันจะมีไฟอ่อนๆค้างอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กระชากแสงขึ้นมาให้สว่างขึ้น แต่ว่า Comet คือจะดับไปเลยนะครับ แล้วก็จะไล่ไปแต่ละฮาร์ดแวร์เหมือนเหมือนกันนะฮะ ต่างกันนิดหน่อย Strobing นะฮะ ตัวนี้มันคืออะไร ขอดูหน่อย อ่ะ มันก็คล้ายๆกันแต่จะเป็นลักษณะเฟดขึ้น ไม่ได้กระพริบแบบตัว Comet นะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ Temperature อันนี้คือความร้อนอุณหภูมิครับ คือถ้าเกิดเครื่องไม่ได้ใช้งานอุณหภูมิไม่ได้สูง มันก็จะเป็นสีเขียว เนี่ยจะสังเกตมันเป็นสีเขียว แต่หากเรามีการใช้พลังงานแล้วมันเกิน หกสิบ องศา คือถ้าอยู่ระหว่าง สี่สิบ ถึง ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย จะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิน หกสิบ ขึ้นไปก็จะเป็นสีแดงละ คือเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่า เอ้ย ตอนนี้เครื่องร้อนขึ้นนะ นะฮะ ก็สามารถตรวจเช็คได้โดยผ่านแสงไฟนี่แหละ ทีนี้ Music นะฮะ แน่นอนปรับเล่นตามเสียงเพลง ทีนี้เรามาดู YouTube ผมเปิดตัว Case Mod ของโจ้ไว้อยู่นะฮะ มาดูลักษณะไฟนะ อืม อ่ะ Apply ก่อน คือจริงๆมันก็จะเป็นลักษณะนี่แหละครับ ปรับตามเสียงเพลงแหละ นี่ฮะ จะสังเกตก็จะกระพริบตามเสียงดัง เสียงค่อย เสียงกระชาก แล้วก็เลือกโหมดได้ต่างๆนะครับ นะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ทั้งหมดนะฮะของตัว AURA SYNC นะครับ เอาละครับ เราก็ได้เห็นตัว AURA SYNC ของทาง ASUS แล้วนะครับ ว่ามีการทำงานร่วมกันยังไง และมีรุ่นไหนใช้งานได้บ้างนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูที่เว็บของ ASUS นะฮะ ในส่วนของ AURA SYNC ได้นะครับ ก็สำหรับเซตนี้ทั้งหมดนะฮะ ที่เราบอก เฮ้ย แสนกว่าบาท คือกูจะใช้ AURA SYNC กูต้องเสียเงินแสนเลย ไม่ใช่ฮะ คือเพื่อนๆสามารถปรับลดได้ คือตัวเนี้ยที่เราได้มามันเป็นหลายๆส่วนเป็นตัวท็อป ตัวราคาสูง อาจจะปรับลดการ์ดจอก็ได้นะฮะ หรือคีย์บอร์ดอาจจะใช้รุ่นตัวเล็กกว่านี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมาส์มันก็จะมีแค่รุ่นเดียวนะฮะ ราคา หกพัน นะครับ ก็สามารถปรับลดในส่วนของฮาร์ดแวร์ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเสีย หนึ่งแสน หรือว่าลดในส่วนของจอ เพราะจอตัวนี้เป็น ไอ พี เอส นะฮะ ขนาด สอง เค สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ เป็นรูปแบบของ ไอ พี เอส ด้วย เป็น Wide Screen สิบหกต่อเก้า นะครับ ก็จริงๆอาจจะแพงกับจอนี่แหละนะฮะ เพราะว่าจอมันก็ไม่ได้ใช้ร่วมกับ AURA SYNC นะฮะ บางทีอาจจะงบประมาณสัก ห้าหมื่น ผมว่าก็อาจจะได้แล้วนะฮะ ลดสเปคบางส่วนลงนะครับ ก็เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่า โอ้ย จะใช้ AURA SYNC ทั้งทีเสียแสนหนึ่ง วันนี้นะฮะทาง CompleteTV ก็ได้นำเสนอทั้งหมดแล้วกับ Computer Set ราคา หนึ่งแสน กว่าบาทนะฮะ เบาๆกับตัว AURA SYNC ก็สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นตัว Gaming Gear ตัว PC Case นะ รวมถึงเว็บไซต์เราก็มีในส่วนของ Case Mod ด้วยนะฮะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม ครับ และอย่าลืมครับ แฟนเพจเราก็มีฮะ เข้าไปได้ที่ Complete ที วี ครับ